สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอกจะมากินมาม่าเกาหลีปะทะมาม่าอินโดใน <laughs> ในจานเดียวกันนะคะ วันนี้มื้อเช้านะคะ กินมื้อเช้า กินเสร็จก็ เดี๋ยวจะ ไป ซื้อของ ทำ ผัดซีอิ๊ว ให้เพื่อนลุงฮันวันนี้เพื่อนลุงฮันมากินข้าวมื้อกลางวัน คนหนึ่ง ก็ทำแกจะกิน ก็ เขาออเดอร์มาเขาจะกินผัดซีอิ๊วหรือผัดไทยก็ได้ แต่เครื่องผัดไทยเราไม่ครบเราก็เลยไม่ทำเราก็เลยทำผัดซีอิ๊ว เยอะนะคะเนี่ย สองห่อนะคะ เอกินมื้อเช้านะคะจะลุยมื้อเช้า ต่อ ส่วนเพื่อนๆที่ให้คำแนะนำการลดน้ำหนักมา ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้เอกก็ ลดของเค็มได้ได้เออ พอสมควรอะแต่เอกก็บอกเพื่อนๆแล้วว่าเอกก็จะกินปกติอย่างนี้แหละแต่ว่าเอกจะออกกำลังกายและเอกก็จะงดแป้ง ช่วง ช่วงเย็น อะไรอย่างเงี้ยเอกจะไม่กินสมัยตอนเอทำคลิปแรกๆเลยเอจะกินมื้อเดียว พอกินไปกินมาเริ่มมาทำช่องลุงหันก็ต้องมานั่งกินเป็นเพื่อนลุงหันอะไรเงี้ยมันก็เลยเคยปากมันก็เลยเออเริ่มละ ตอนเอทำคลิปแรกๆเอจะกินวันเดียวนะ กินมาม่า เกาหลี ปะทะมาม่า อินโดก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆถามเอว่า ให้เคี้ยวบางทีการเคี้ยวเนี่ย มันเป็นอะไรที่เคยตัวเอก็พยายามนะว่าให้เคี้ยวช้าๆแต่ว่าสมัยตอนเราทำงานเร่งรีบอะเราก็จะเคี้ยวๆก็รีบกินเร็วรีบไปทำงานอะไรเงี้ยมันก็เลยเคยตัวไงอืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานอะ เมื่อวานอะเอทำสวน เอทำสวนมาทั้ง ทำจนถึงเก้าทุ่มอ่ะ เมื่อวานเริ่มทำสวนกี่โมง ประมาณบ่ายโมงมั้ง เริ่มทำสวนประมาณบ่ายโมงพอแดดออก ก็ไปทำสวนเลิกเก้าทุ่ม เสร็จไปหน้าบ้านเพาะไปแล้วนะคะวิธีเพาะ วิธีเพาะต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกันมาก แต่เอจะลงให้เพื่อนๆดูก็คือว่าวิธีเพาะ ผักชีลาวหรือวิธีเพาะผักชีหรือวิธีเพาะผักคะน้า วิธีเพาะผักบุ้งเนี่ยเหมือนกันนะคะคือ แต่คนอื่นอ่ะจะเพาะยังไงเอไม่ทราบนะแต่อันเนี้ยคือ มันเป็น มันเป็นวิธีที่เอเพาะเองนะคะ ก็จะบอกเพื่อนๆไว้ว่าเดี๋ยวเอเอาลงให้นะคะวิธีเพาะผักต่างแดนทำยังไงอะไรแบบไหน แต่ตอนนี้ก็คือ พรวนดินหน้าบ้านละเสร็จไปข้างหนึ่งละเหลือไอ้ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเอาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะ เอามาเพาะให้ดูทีเดียวเลยนะคะ ส่วนหน้าบ้านเอ๋ ส่วนหน้าบ้านเอ๋นะคะเพื่อนเอ๋ทำเสร็จแล้วหน้าบ้านเอ๋เอ๋ทำเสร็จแล้วเอ๋เพาะดอกไม้ เอ๋เพาะผักบุ้ง เอ๋เพาะผักคะน้าเอ๋เพาะพริกเอ๋เพาะ เอ่อ เอ่ออะไรนะ ใบแมงลักก็ลองดูอ่ะลุ้นใบแมงลักมากเลยเพาะปีที่แล้วก็ไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆใบแมงลักอ่ะ ปีนี้มาเพาะอีกใบแมงลักเดี๋ยวจะดู ปีนี้จะขึ้นเปล่าใบแมงลักปีที่แล้วไม่ขึ้นนะใบแมงลักใบโหระพาไม่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปหาหาเม็ดเก่ามันเม็ดใบโหระพาเก่า คือมันขึ้นมา ใบโหระพาขึ้นใบโหระพาขึ้นนาทีสุดท้ายขึ้นตอน ขึ้นตอนจะจะเข้าจะเข้าหน้าหนาวแล้วใบโหระพาขึ้น นะแต่ใบแมงลักนี่ไม่ขึ้นเลย ได้กินอยู่ใบโหระพาได้กินอยู่นะคะเพื่อน แต่ว่าเอ๋จะแบบว่า จะเพาะห่างกันประมาณ เอ๋อยากเพาะห่างกันประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ขึ้นมันไม่ไม่ใช่ว่าเราทำเจ็ดทีเดียวแล้วเราจะเพาะทีเดียวมันจะขึ้นพร้อมกันพอมันขึ้นพร้อมกันทีนี้เรากินไม่ทันไงอืมเรากินไม่ทันก็จะเพาะห่างกันประมาณ ครึ่งเดือนอะไรเงี้ย ฮ่า อิ่มแล้ว <laughs> ไม่อยากจะฝืนเพราะว่า อิ่มแล้วก็คืออิ่ม ไม่อยากไม่อยากแบบว่าถ้าฝืนแล้วมันจะไม่ดีใช่ไหมเพื่อนๆ ต้องแบบว่าเอาเอาให้กระเพาะมันอยู่ท้อง แล้วก็ ส่วนมาม่าตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะกินตอนมื้อกลางวัน มื้อกลางวันนะคะ มื้อกลางวันสักเวลาบ่ายโมงบ่ายสองโมงอะไรเงี้ยเราก็กินที่เหลือเนี่ย แล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็จะไม่กินอะไรแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะบุก ลุยออกกำลังกาย ถามว่าเรากินสมัยก่อนเรากินวันละมื้อเนาะเรากินหนักมากเลยเรากินวันละมื้อ สมัยตั้งตั้งแต่ลุงฮันแกทำช่องก็ เริ่มจะมากินเป็นเพื่อนลุงฮันมันก็เลยเคยท้องเคยกระเพาะไงอืม สมัยก่อนไม่ค่อยมีเวลาด้วยมั้งตื่นเช้ามาสมัยก่อนยังเรียนอยู่ไง สมัยนี้ ก็เรียนจบไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านนะคะเพื่อน เรากลับวิดีโออีกด้านหนึ่งไม่ได้ เพราะว่ามัน ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วเราจะให้ดูหลังบ้าน แป๊บนึง เราจะให้ดูหลังบ้าน ไม่ใช่หลังบ้านนะนี่คือหน้าบ้านนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ เอจะปลูก ปลูกพวกนี้เป็น อันนี้เป็นผักชีนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ผักชี เนี่ยปลูกกระถางใหญ่เลยกระถางนี่คุณหมอ ที่เบลเยียมเขาซื้อมาให้ตอนเขามาทานข้าวที่บ้านเขาเห็นเขาเห็นเอชอบปลูกผักอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อมาให้อะไรอย่างเงี้ย ส่วน อันนี้เอกก็เพาะไว้เดี๋ยวจะมาแยกแปลงอันนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางเปล่าแต่ส่วน ดินดินที่เพื่อนๆเห็นน่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเอเพาะผักบุ้งเอก็จะเอากระดาษผักบุ้งไปแปะไว้ ถ้าเอเพาะเอ่อ คะน้าเอจะเอาคะน้าไปแปะไว้ อืมหมามันเข้ามาแล้วเนี่ยหมามันกระโดดเข้ามาดูสิ นี่ขนาดเราทำรั้วแล้วนะหมามันกระโดดเข้ามานะคะเพื่อนดู เข้ามาเลย อืม เนี่ยรอยหมาชัดเจนเลย เห็นไหม มันขึ้นมาฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเราต้องไป เอา อันนี้เราปลูกดอกไม้นะคะเดี๋ยวเราต้องไปกั้นก่อนนะคะเพื่อน ถ้าไม่กั้นเขามันก็เข้ามาอย่างเงี้ย นะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ข้างหลังก็จะเป็นเนี้ย นะคะ ไปแล้ว ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink นะคะ เอฝากกดติดตามช่องลุงหันด้วยนะคะ ชื่อครัวแดนหรรษา by ลุงหันขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย